สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะยังไม่ได้เล่นอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีแพ็คใหม่เข้ามาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเปิดแพ็คใหม่กันวันนี้ ห้าพัน เพชรเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเพชรฟาร์มมาประมาณนึงแล้ว น่าจะพอเปิดได้อยู่นะ เบิ่มๆ อันนี้จะเป็น Chaotic Showtime ครับ เป็นแพ็คที่มีเป็นกิมมิคพับเพชรใช่ไหมแล้วก็เป็น White Forest ครับที่ทุกคนรอคอยนะ ส่วน Trickstar เนี่ยมันก็เป็นเฉพาะทางนะแบบว่ามันเป็นแบบยิงไลน์นี้หน่อยแต่ว่ายิงทีละสองร้อย สี่ร้อยเงี้ยคิดว่ามันไม่น่าจะทันใจเท่าไหร่นะ ไหนได้ยิงทั้งทีครับยิงให้มันจบเกมได้เหมือนกิมมิคพับเพชรจะน่าเล่นกว่านะแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งที่เข้าพร้อมกันครับก็เป็นแพ็คของพวกดากันนะก็ที่บอกไปเมื่อคลิปของวันก่อนครับว่าแพ็คเนี้ยก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ควรจะเปิดนะเพราะข้างในมันไม่ค่อยมีของอะไรครับมีแต่ของแบบเก่าๆไร้สาระนะ ที่ใช้กันจริงๆก็มีแค่ดากันครับดากันก็คราฟมาดีกว่านะเพราะว่าคนอื่นมันไม่ค่อยมีอะไรนะ อ่ะทีมาดูที่แพ็คหลักครับพระเอกของวันนี้นะ เป็น Chaotic Showtime ครับ คนนี้ ก็ที่บอกเมื่อกี้ครับจะมีเป็นกิมมิคพับเพชรใช่ไหมแล้วก็เป็น White Forest แล้วก็เป็นพวก Trickstar นะตัวใหม่ ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะแต่ต้องดูเทคนะว่ามันจะเล่นได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดยิงทีละสองร้อย สี่ร้อยก็ไม่มันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์การ์ดแต่ละใบครับใบแรกครับกระต่ายนะไอเนี่ยโอกาสได้ใช้อ่ะเยอะประมาณนึงนะเพราะว่ามันลงง่ายแหละเป็นมอนเอฟเฟกต์สองตัว ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดการเป็นนี้ต่อสู้กับ monster monster ทั้งสองตัวนั้นครับจะไม่ถูกทำลายนะเป็นเอฟเฟกต์ปกติของพวก monster เผ่า illusion นั่นแหละ ถัดมาสามารถใช้เอฟเฟกต์ข้างล่างนี้ครับได้แค่ อย่างละครั้งนะแบบต่อ turn อะไรเงี้ยอันแรกบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ลิงก์ลงมาครับสามารถสั่งเซต กับดักต่อเนื่องที่สามารถสเปรย์ตัวเองขึ้นเป็นมอนได้ครับในที่นี้ก็จะมีเป็นพวกอันนี้รูปปั้นเนี่ยครับแล้วก็พวกอาร์โปปิสใช่ไหมแล้วก็เป็นไอ้นี่ไอ้นี่ก็เป็นของใหม่นะที่มาด้วยกัน แล้วก็เป็นพวกไอเนี่ยพวกนี้ก็สเปรย์ขึ้นมาได้นะ อันนี้ด้วยรูปปั้นไอเนี่ยเก่งนะแมงมุมนี้เก่งมากๆเลย และเทคถัดมามันบอกว่า ถ้าเกิดมีการ์ดในเวทกับดักโซนของเราครับสเปรย์ขึ้นมาก็คือถ้าเกิดเราใช้พวกกับดักเมื่อตะกี้สเปรย์มอนขึ้นมาใช่ไหมสามารถสั่งจิ้มหลังฝั่งข้ามได้ใบหนึ่งก็ค่อนข้างเก่งนะตัวนี้มันก็มาฟรีๆนั่นแหละและพวกกับดักอ่ะมันมีใบเก่งด้วยใบนี้เก่งมากๆเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่ง ถัดมาก็เป็นอันนี้ Trickstar ครับเป็นตัวหัวหน้านะอุ้ย คนนี้ว่าไงถ้าการเป็นนี้ลิงก์ลงมาครับสามารถสั่ง search บูเทียบูเทียนี่คือใครบูเทียการ์ดเหรอ บูเทียเป็นชื่อแก๊งมันมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่ง อ่าแล้วก็ถ้าเกิดมี monster fusion อยู่ในบนสนามหรือในหลุมสามารถชี้ monster Trickstar หนึ่งตัวใจในหลุมครับชุบขึ้นมาได้ก็ชุบเพื่อนอะไรอย่างนี้ละมั้ง แล้วก็ถ้าเกิดมี effect damage ครับสั่งใช้งานนะก็คือสมมติว่าถ้าเกิดพวก Trickstar มันยิง life ฝั่งข้ามได้ใช่ไหม ตัวเนี้ยครับจะได้ชี้การ์ดหงายฝั่งข้ามหนึ่งใบบนสนามแล้วก็ทำลายทิ้งนะไอ้นี่ก็อาจจะเก่งนะเพราะมีเอฟเฟกทำลายอย่างนี้ ถัดมาก็เป็นกิมมิคพับเพครับคนนี้เป็นตัวเก่านะเพราะว่ามันที่มัน โอ ที เค ได้ครับคือเพราะมันมีคนใหม่คนนี้แต่ว่าเดี๋ยวดูเอฟเฟกตัวเก่าก่อนคนนี้บอกว่า ใช้ monster level แปด สองตัวครับ สามารถสั่งถอดไส้หนึ่งไส้ครับ แล้วก็ search rank up magic จาก deck ขึ้นมือได้ก็ search เป็น rank up เหลืองๆของแก๊งมันให้เล่นด้วยกันนะมั้ง แล้วก็สามารถสั่ง normal summon monster เครื่องจักรหนึ่งตัว ก็ normal เพิ่มได้ทีหนึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเรา special monster gimmick Puppet Xyz ครับ สามารถ special การ์ดใบนี้จากหลุมได้อ๋อก็คือถ้าเกิดแบบมีการลงมอน Xyz ก็จะชุบตัวเองขึ้นมาได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะสามารถเอาเวทและก็ magic ครับจากหลุมขึ้นมือได้เลยนะ ก็ค่อนข้างเก่งอะตัวนี้มันวนของได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะ ถัดมาครับเป็นไอตัวใหม่นะตัวนี้บอกว่า ถ้าการไม่ special มาสามารถสั่ง search กับดักครับที่ detect Puppet นะ ก็น่าจะเป็นใบข้างล่างนี้ใช่ไหมที่เขาเล่นๆกันใบ ไหนนะ ที่เป็นแสงๆนี่อันนี้ อ่ะ Service Puppet Play นะไอ้เทคอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ถัดมา สามารถถอดหนึ่งไส้ครับ จากมันสั่ง special monster หนึ่งตัวจากหลุมใครก็ได้ ขึ้นบอร์ดฝั่งข้ามในสภาพตั้งป้องกันนะ ก็เพราะว่าเอฟเฟกต์มันคือเดี๋ยวมันจะมีคนที่แบบทำลาย monster ฝั่งข้ามใช่ไหมแล้วก็หัก life ตามพลังอะไรอย่างนี้ เทครับมา ถ้าเกิด monster special ขึ้นที่บอร์ดฝั่งข้าม สามารถชี้อ่านี่ก็เทคยิงครับ ชี้ตัวที่อยู่ที่บอร์ดฝั่งข้ามใช่ไหมทำลายทิ้ง แล้วก็ยิง life ฝั่งข้าม เท่ากับพลังครึ่งหนึ่งเนาะ ถัดมาก็เป็นตัวหัวหน้าครับของไอ้ White Forest ครับ คนเนี้ย เหมือนจะใส่แค่ใบเดียวนะ เพราะว่าไอ้ list ของพวกแม่มดเนี่ย White Wood เนี่ยมันเหมือนจะมีหลาย ยู อาร์ ใช่ไหมแต่ว่าใส่จริงๆใส่ไม่เต็มนะ ไอ้นี่ใส่ตัวเดียวครับ แล้วก็คนนี้ใส่สาม คนนี้ใส่แค่สองนะ แล้วเวทอะใส่ใบเดียวพอ เพราะมัน search ได้อะไรอย่างนี้เนาะ คนนี้บอกว่าถ้าการไปนี้ synchro ลงมาครับ โดยการใช้ Tuner Synchro สามารถชี้เวทกับดักหนึ่งใบในหลุม เอาขึ้นมือได้ก็เหมือนเก็บเวทนะ เทคัดมา ถ้าเกิดฝั่งข้าม activate การ์ดหรือ effect speed สอง สามารถส่งการ์ดเวทกับดักหนึ่งใบจากมือหรือสนามลงหลุม เสร็จปุ๊บ สั่ง special monster level เจ็ดหรือต่ำกว่าที่เป็น Tuner Synchro ครับจาก deck ได้ ซึ่งวิธีเล่นคือมันจะเรียกเป็น Formula Synchron ใช่แล้วก็ synchro ต่อขึ้นเป็นบาลอนหรือเป็นไอตัว ที่รีมูฟอะชื่ออะไรนะ Chaos ไอสักอย่างอะนั่นแหละก็พอเล่นได้อยู่ ที่เหลือไม่มีนะครับถัดมาก็เป็นแม่มดครับตัวเก่านะช่างมัน อันนี้แม่มดตัวใหม่ครับตัวที่บอกเมื่อรอบที่แล้วครับว่ามันควรจะออกมารอบที่แล้วใช่ไหมอันนี้มันก็ delay มาซองนึงแหละ คนที่บอกว่าถ้าเกิดมีการ์ด Sinful Spoil ครับอยู่ในหลุมใครก็ได้นะ สามารถ special มันจากมือได้เลย ถัดมา สามารถสั่ง special การ์ดใบนี้ได้ turn ละครั้งด้วยวิธีนี้นะ ฝ่ายตรงข้ามจะต้องเซตเวทกับดักก่อนใช้งานครับ มันจะให้ผลเหมือนไอ้พวกไอ้ไหกำยานใช่ไหมแต่ว่า ไหกำยานมันจะดีกว่าตรงที่ว่ามันบอกว่าใบที่เซตครับจะยังใช้ไม่ได้แต่ว่าใบเนี้ยถ้าเกิดเป็นเวทปกติครับเซตปุ๊บก็จะใช้ได้เลยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเวทเร็วเงี้ยมันจะเซตปุ๊บจะยังใช้ไม่ได้นะ มันก็จะช่วยให้ช้าลงนิดนึงแหละ ถัดมาถ้าเกิดเวทกับดักครับ มีการ เทถัดมาครับ ถ้าเกิดมีการเซตเวทกับดักบนสนามครับ ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ใน monster zone สามารถชี้การ์ดหนึ่งใบที่เราควบคุมอยู่ครับ และการ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบทำลายทิ้งได้นะ ก็คือมันเหมือนบังคับให้ฝั่งข้ามเซตการ์ดใช่ไหมพอเซตเสร็จปุ๊บ เราก็สั่งทำลาย monster เราก็สั่งทำลายการ์ดของเราหนึ่งใบครับกับของเขาคนละใบได้อะไรประมาณนี้ ถัดมาครับไอ้นี่เก่งมากนะ เป็น one card combo ของ Gimmick Puppet ครับ เอฟ ที เค นะ คนที่บอกว่าถ้าการ์ดเป็น normal หรือ special ครับ สามารถสั่งโม่ Gimmick Puppet monster หนึ่งตัวที่ดาวต่างจากมันครับลงหลุมได้ และการ์ดใบนี้จะก๊อปดาวด้วยนะ ก็ปกติมันจะโม่พวกตัว แปด ดาวครับ แล้วตัวมันกลาย แปด ดาวใช่ไหม และที่ถัดมาสามารถใช้เฟกข้างล่างนี้ได้ turn ละครั้ง เราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากหลุม แล้วก็ชี้ Gimmick Puppet ได้มากสุด สอง ตัวครับ ที่เราควบคุมอยู่ ก็เพิ่มดาวอีก สี่ ดาวนะ เพราะนี่มันจะกลายเป็น สี่ กับ แปด นะ เพื่อเล่นต่อ ถัดมาก็เป็นไอ้นี่นะครับ เป็นแม่มดนะ เป็นตัว key หลักของ deck White Forest เลยครับ คนนี้เป็นเกือบจะเป็น one card combo ครับ เพราะต้องถือมันคู่กับเวทหนึ่งใบนะเพื่อเล่นได้ครับ คนนี้บอกว่าเราสามารถ ส่งเวทกับดักหนึ่งใบจากมือหรือบนสนามลงหลุมครับ แล้วก็จะสามารถสั่ง special monster จอมเวทธาตุแสงหนึ่งใบที่เป็น tuner จาก deck ได้ ซึ่งจะเป็นคนนี้ อ่ะคนนี้คือคนถัดไปนะ เป็นจอมเวท tuner ครับ special จาก deck เลย แล้วก็ถ้าเกิดมีเวทกับดักครับถูกส่งลงหลุมอ่ะในการ activate effect อะไรก็ตามครับ ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในหลุม เราสามารถสั่ง special ขึ้นมาได้ ก็คือไอ้พวกตัวแก๊งมันอ่ะมันจะมีเทคที่เหมือนเทคแรกค่ะที่ว่าทิ้งเวทเพื่อทำนู่นทำนี่ครับ ถ้าเกิดมันอยู่ในหลุมอ่ะแล้วไม่เห็นเพื่อนมันนะครับ ทิ้งเวทเพื่อทำนู่นทำนี่ครับ special ขึ้นมาได้นะ แล้วก็เล่นต่ออะไรอย่างนี้ ถัดมานะครับก็เป็นซิวี่ครับซิวี่ of the White Forest ครับ คนนี้บอกว่าถ้าการ์ดใบ normal หรือ special สามารถสั่ง search เวทกับดักที่ติดชื่อ White Forest ครับจาก deck ขึ้นมือได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ที่อยู่ในหลุมเราครับ speed สองนะ สามารถชี้อ่า monster synchro White Forest ที่เราควบคุมอยู่ครับหรือในหลุมอ่ะเอามันกลับเข้าได้ครับ แล้วก็ special ตัวนี้ขึ้นมาได้เนาะ ถัดมาก็เป็นพวก Trickstar ครับ คนที่บอกว่าถ้าเกิดเราควบคุม monster fusion ที่เป็น Trickstar ครับหรือมอนลิงนะ สามารถสั่ง special การ์ดใบนี้จากมือได้ ก็คือถ้าเกิดมี Trickstar fusion หรือมอนลิง special จากมือได้ แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกส่งลงหลุม โดยการเป็นวัตถุดิบ ในการ link monster Trickstar ครับ สามารถสั่ง search Trickstar Fusion หรือว่า Trickstar Diffusion นี่น่าเป็นชื่อนะ จากนี้ขึ้นมือได้ครับ สามารถใช้เฟกข้างล่างนี้ได้ turn ละครั้งนะ ถัดมานี่ก็เป็นเวทเสริมมาครับใบเก่า อันนี้เวทใหม่ครับ เวทพวกนี้เป็น ยู อาร์ ก็จริงครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ เพราะว่าเทคที่ใช้จริงๆคือเทคที่ สอง นะ อันนี้บอกว่าถ้าเกิดเรา control monster ที่เป็นเผ่า Illusion ครับ หรือ monster เผ่าจอมเวทครับ สั่ง search monster White Forest หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ อันที่ใช้จริงคืออันนี้ครับ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกส่งลงหลุมโดยการ activate effect mon ครับ สามารถเอามันมาเซตบนสนามได้นะ ก็คือแบบว่ามันแบบถ้าเกิดมีการสั่งทิ้งเพื่อใช้เอฟเฟกนู่นนี่นั่นใช่ก็เอามาเซตใหม่ได้อะไรอย่างนี้ อันนี้พวกซูเปอร์ครับ พวก เอส อาร์ นี่ก็ไม่ได้มีตัวอะไรที่แบบเป็นทีเด็ดน่าสนใจเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูเปิดแพ็คครับ ห้าพัน เพชรเหมือนเดิมนะ อ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวมาลุยกันนะครับ ห้าพัน เพชรนะ ก็เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนดูว่าได้ของขาดเหลืออะไรเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีครับ ตรงนี้เดี๋ยวลุยเลยครับ แพ็คแรก ไป โหแพ็คแรกมาก็มี ยู อาร์ หนึ่งอันนะแล้วก็ เอส อาร์ ครับบุ๊บบับนะ สองแรกครับ แต่เอาจริงๆอ่ะส่วนตัวไม่ค่อยจะได้เล่นไอ้พวกนี้เท่าไหร่มั้งแต่ว่า White Forest อะคิดว่าน่าจะได้เล่นแหละ อุตส่าห์เก็บเซนจูเรียนไว้เนาะตัวนี้ ไม่มีอะไรครับ ใบที่สองเลย ก็ยังงีบกีบ เพราะจริงๆไอ้แพ็คเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้คิดจะเล่นสามธีมเนี่ยครับก็ข้ามไปเลยก็ได้นะเพราะว่าไอ้สามธีมเนี่ยมันไม่ได้ support deck อื่นๆครับมันเหมือนเป็นแบบของเล่นของมันเองอะไรอย่างนี้แหละ นี่ก็ยังไม่มีอะไรนะสามสองแล้วอ่ะสอง เอส อาร์ ครับมีฟ้าผ่าสีม่วงด้วย ยู อาร์ สักใบอ่ะประเดิม มา อันนี้ฟิลฟิลนี้ก็ค่อนข้างเก่งครับแต่ว่า เอส อาร์ มันก็อย่างนั้นนะมัน craft ได้แต่ที่เขาสงสัยกันครับว่าไอเนี่ยมันเป็น เอส อาร์ ครับเพราะเดี๋ยวมันจะโดนแบนแบบโดยเร็วนะเพราะเกมนี้มันไม่ค่อยแบนพวก ยู อาร์ ฮะเพราะงั้นฟิลนี้ก็เลยเป็น เอส อาร์ ครับเวลามันโดนแบนเนี่ยไม่ต้องแจกอะไรเยอะเนาะ สองที่ห้าครับ หนึ่งใบ โหทิกสตาร์นะ สองที่หก เงียบกรีบ อ่ะสอง ยู อาร์ ครับหนึ่งเดียวของเรา เป็นใครดีจะคุ้มเป็นกิมมิคพับเพชรไหมตัวสิงโตอะไรเงี้ยน่าจะได้อยู่นะ มาอันนี้นี่อันนี้ก็ดีนะไวฟอร์เรคนที่ใช้สามใบนะ มีแค่คนที่คนเดียวมันใช้สามใบแล้วก็อีกคนเนี่ยคนที่เป็นสี่ดาวคนนั้นใช้สี่ใช้สองใบใช่ป่ะเพราะงั้นออกไปพวกนี้ก็ดีเหมือนกันนะ สองที่แปดครับ อืมทิกสตาร์ เอส อาร์ กันรัวๆสองที่เก้าแล้ว มันจะแพ็คหนึ่งหนึ่ง ยู อาร์ จริงๆไงเนี่ยไม่น่าเชื่อนะ อยากแบบเบียบเยอะๆเหมือนเขาบ้างชาวบ้านเขาบ้าง สองที่สิบแล้วสุดท้าย ยู อาร์ เดียวเลยจะเชื่อเลยอ่ะคนนี้ก็เป็น เอส อาร์ นะไม่ได้ใช้ครับ โอ้ ยู อาร์ เดียวยังเหงาเลยแพ็คฮัลโหล ไม่เป็นไรเราไปแพ็คสองต่อเลย ไปต่อครับแพ็คที่สองนะยาวๆ มาเยอะหน่อยให้ชื่นใจอ่ะนี่มีสองซองครับพอได้นะดีกว่าเมื่อกี้นิดนึง สองแรกครับลุยเลย โห ยู อาร์ นี่คนนี้ก็ได้ใช้นะ แล้วก็ไอ้นี่อาร์โพพิทตัวนี้ เหมือนจะเก่งประมาณหนึ่งมั้งมันเหมือนว่าใช้ปุ๊บจ้ะสเปรย์ขึ้นมาเป็นตัว monster เนี่ย สองพัน สองพัน แล้วก็สามารถสั่ง negate monster หงายหน้าฝั่งข้ามครับได้ตามจำนวน monster กับดักต่อเนื่องอ่ะก็คือแบบสเปรย์ปุ๊บก็ได้ใบหนึ่งตัวเฉพาะนับตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้ก็น่าจะพอได้นะ สองที่สอง โหไม่มีอะไรเลย ซองที่สามแล้ว อายุครับมาต้องซอง โอ้ย ไอ้นี่ไม่ได้ใช้แล้วอะก็ย่อยแล้วกันเนาะอ๋อกลายไปว่าแม่มดอะแม่มดดำครับถ้าเกิดไม่ได้รอเล่นฟีนสมิธมันเล่นกับฟีนสมิธจำจำไม่ได้เหมือนกันนะก็คือแทบจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะว่ามันโดน limit ไปเยอะเนาะเพราะงั้นแม่มดเก่าครับไม่ค่อยน่าเล่นแล้วนะ ซองที่ห้า ไม่เป็นไรเรายังมีซอง ยู อาร์ อีกสองซองนะ ซองที่หกครับ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งไม่มีอะไร ซองที่เจ็ดไอ ยู อาร์ ครับเอาสักสองใบอะ สองใบให้ชื่นใจ โอ้โหสะเทือนใจเหลือเกิน อ่ะไอ้นี่ก็พอได้นะเพราะไอ้นี่ต้องใช้ไอ้คนนี้ใช้สองคู่นะใช้ตัวมันกับเพื่อนมันใช่เป็นสองคู่เพราะมันเล่นเป็น combo นะส่วนตัวอื่นอย่างละใบน่าจะได้อยู่ ซองที่แปดแล้ว โอ้ไม่มีอะไรอันนี้ตัวเก่าใช่ไหมเหมือนจะเคยเห็นคนเล่นอยู่ ซองที่เก้าครับ ขอแถมสักใบนะ โอ้โหนี่เยอะนะ อายุอา โอ้โหไม่มีอะไรเลยนี่คืออะไรอะ Sinful Spoil ใบใหม่อะผมไม่ค่อยเก่งใครหรอกถ้าเก่งก็ต้องคุ้นหน้าบ้างนะ ไอ้ต่อ ยู อาร์ ครับสองสุดท้ายแล้ว สองใบนะไม่ก็เป็นแม่มดก็ได้ให้มันแบบคุ้มๆหน่อย โอ้โหเงียบกริบยูอาร์ อ่านี่นี่ตัวนี้ดีตัวนี้ดี โอ้ตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะได้ใช้ก็เลยมั้งอาทิกซาก็ น่าลองเล่นดีเหมือนกันนะ อ่ะสองนี้ครับได้สี่ ยู อาร์ ครับดูดีกว่าสองเมื่อกี้ครับถือว่ามีพัฒนาการนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปลุยต่อแพ็คที่สามครับไปเลย มาโหยเงียบเหงาอีกแล้ว สองที่หนึ่ง เอฟเฟกต์อลังการอลังการไปก็เท่านั้น สองที่สองครับ สองที่สาม ไม่มีอะไรเลยสามสองยังเงียบเหงา สองที่สี่ครับ โอ้ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ได้ ยู อาร์ เดียวอีกมั้งเนี่ย มา ไอ้นี่คือใครเนี่ย วูมีน่าสเตจู เพดูลัมนะ ถ้าเกิด monster special ด้วยเอฟเฟกต์กับดักก็คือพวก monster กับดัก special ขึ้นมาใช่ไหม สามารถชี้การ์ดหนึ่งใบบนสนามดีขึ้นมือได้ ดีเสร็จปุ๊บ special การ์ดวิ่งลงมาก็อาจจะพอได้แล้วมั้ง แล้วก็เอฟเฟกต์มอนครับถ้าเกิด monster ฝั่งข้างประกาศโจมตีอ่ะเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ครับไปแปะที่ Pendulum Zone ถ้าทำก็ดีตัวนั้นขึ้นมือ ก็ดูไม่ค่อยจะเก่งขนาดน่าจะไร้สาระนะช่างมัน ตอนที่หก โอ้ยเงียบเหงาเหลือเกินซองที่เจ็ด ซองที่แปดแล้ว อ่ะ ยู อาร์ ครับ ยู อาร์ สองใบนะให้แบบชื่นใจนิดนึง โอ้โหใบเดียวโอ้ยเยอะเยอะเยอะมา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  โอ้ย อือหืออ่ะนี่ยังดีครับอันนี้ใช้ใบเดียวนะอย่าออกเพิ่มออกใบเดียวพอ ตอนที่เก้า ปิ้ง ไม่มีอะไร ซองสุดท้ายแล้ว มาสักใบมา คนนี้ก็มีโอกาสได้เล่นเหมือนกันนะมันเป็นแบบเหมือนเอ็กโซเดียใช่ปะมันว่าไงนะถ้าเกิดในช่วง end phase ครับถ้าเกิด life point ฝั่งข้ามเหลือต่ำกว่า สองพัน ครับและการ์ดใบเดียไม่มีวัตถุดิบ เอ็กซีไม่มีไส้ครับชนะเลยนะมันก็มี combo อยู่เหมือนกันแหละแต่ว่ามันจะเปลืองของนะ combo ท่านี้ อันนี้ก็แพ็คที่สามครับ ยู อาร์ เดียวนะโหโคตรจะเหงาเลยไม่ต้องอืมไม่เป็นไร ยังพอมีอยู่ไปต่อเลย มา โอ้ยการันตีแล้วเหรอ สะเทือนใจเกินไปแล้ว โอ้ย มันจะกลายเป็นเท่าไหร่สี่ซองใช่ไหมสี่ซองได้หก ยู อาร์ นี่โหโคตรเจ๊งเลยนะ เจ๊งยับ ซองที่สาม โอ้ไม่มีอะไรเลย ซองที่สี่แล้ว ป๊าบ มา โหทิ้งตา ก็ยังดีอย่างน้อยก็ไม่โดนการันตีได้ใบหนึ่งก็ใช้ได้แล้วมั้ง ซองที่ห้า ซองที่หกแล้ว ถ้างั้นแปลว่าไอ้ตัวเมื่อกี้เก่งใช่ไหมทิกซาตัวเมื่อกี้เป็น ยู อาร์ นะปกติมอนธรรมดาถ้าไม่ใช่ตัวรันเกมมันจะไม่เป็น ยู อาร์ นะ ซองที่แปด เออนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เก่งมากๆนะเอฟเฟกต์มันคล้ายๆกับมิเซเลเนียโซลัสใช่ไหมคนที่บอกว่าสามารถรีมูฟมาจากหลุมครับอ่าฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้การ์ดในการ chain กับเอฟเฟกต์ของกิมมิคพาเพศครับก็คือถ้าเกิดเรารีมูฟตัวนี้ได้ปุ๊บเนี่ย ฝั่งข้ามจะโดน โอ ที เค แบบค่อนข้างจะแน่นอนนะไปแบบเป็นแบบยิง life จนชนะเลยอะไรอย่างนี้ แล้วมี text summon ก็ชุบเพื่อนได้ด้วย สองที่แปดครับ โอ้เริ่มเศร้าอะนะสองที่เก้า สองสีเหลือง สองใบ โอ้อโปปิด ไอคนนี้ไอคนนี้ก็ได้ใช้เหมือนกันมันเป็นแบบแรงสี่อะไรอย่างนี้ สองสุดท้ายแล้ว โอ้ ยู อาร์ สองใบนะโอ้เยอะเนี่ย ยู อาร์ โอ้ยนี่เต็มเลย ยู อาร์ อ่ะคนนี้คนนี้ก็ได้ใช้นะคนนี้ก็ถือว่าดี ก็เป็นแพ็คที่ไม่มีซองสีลุงนะแต่ได้สอง ยู อาร์ ครับก็ถือว่าพอใช้ได้ อ่ะทีนี้แพ็คสุดท้ายครับแป๊บเดียวนะ ห้าพัน เพชรแบบที่เก็บมาตั้งนานแสนนานนะสลายหายไปกับตา ตัวนี้ไปต่อเลย อะไรก็ได้ไม่การันตี โอ้โห สงสัยจะได้เสียเพชรเพิ่มเนาะ ไอ้นี่ไงสองอัปเกรด เดี๋ยวก็รู้ว่ามาทำไม มา ยูอา โอ้โหอัพมาทำไม คนนี้เหมือนจะเก่งใช่ไหมทิกซาเนี่ย อ่า speed สองโชกาไม่จับมือแล้วก็ชี monster ทิกซาหนึ่งใบ ก็สเปรย์ลงมาใช่แล้วก็ดีขึ้นมือแล้วก็ถ้าเกิดฝั่งข้าม มีการ add การ์ดขึ้นมือก็ยิงสองร้อยนะคนที่เหมือนจะได้ยิงเยอะกว่าเพื่อนใช่ถ้าเกิดแบบตั้งไว้สัก สองสามตัวอย่างเงี้ยถ้าแบบข้ามจั่วก็โดนเท่าไหร่ห้าหกร้อยนะน่าจะพอได้อยู่มั้ง สองที่สอง ไม่ไหวแล้ว เข็มเหลือเกิน อ๋อนี่พอได้นะไอ้นี่สองตัวละเดี๋ยวเหลือล่างสีดำอีกตัวหนึ่งน่าจะได้อยู่ สองที่สาม อ๋อลืมบอกไปนะว่าเดี๋ยวหลังจากเปิดแพ็คเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมี deck ตัวอย่างครับที่จัดไว้นะทั้งกิมมิคพับเพศทั้ง White Forest ครับก็เดี๋ยวยังไม่ต้อง ก็เดี๋ยวถ้าเกิดจบเนี่ยปุ๊บก็ยังไม่ต้องรีบปิดนะเดี๋ยวมันจะมีมี deck ตัวอย่างให้ดูนะ ตอนที่ห้าครับ มา ไม่มีอะไร เสาที่หก เอฟเฟกต์อลังการอีกแล้ว โอ้ ยู อาร์ นะ โอ้โหแม่มด แม่มดแม่มดไม่ได้ใช้แล้วว่า ที่คนจะออกแบบเป็นร่างแบบตัวเล็กนะร่างโลลี่อะไรเงี้ยจะแบบประหยัดนิดนึง โอ้มาซับอีก โอ้ยซับอีกของจริง โอ้ซับแบบนี้ พูดไม่ออกเลย ทำไมออกแต่ใบเก่าๆอย่างนี้เนาะ ตัวใหม่เยอะแยะเนาะ เสาที่เก้า มาสักใบแก้มือไม่มีอะไรเลย สุดท้ายแล้ว ขออีกสักใบนะให้ชื่นใจ อือรูปปั้นเอตามาครับเองได้อ่ะ อ่ะนี่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีซองลุงนะแต่ว่าได้มาสาม ยู อาร์ ครับถึงจะเป็น ยู อาร์ ที่เอามาย่อยสองใบก็เถอะส่วน เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันนะว่าขาดอะไรบ้างครับ อันนี้ลืมทุกทีเดี๋ยวมาดูยังไงนะ ดู shop ใช่ไหม shop แล้วก็นี้ แล้วก็ การ์ดที่เรามีอยู่ ตรงไหนนะ นี่ใช่ไหม your card อ่านี่ นี่ครับ เปิดมาปุ๊บ อืมจริงๆต้องมีกระต่ายสักใบนะ แล้วก็คนนี้ก็ไม่ได้นะ คนนี้เดี๋ยว craft ก็ได้คนนี้ไม่ได้เล่นนะ ไอ้นี่ก็จะไม่ให้อย่างละตัวครับ คนนี้ก็ต้อง craft โอ้โห craft เยอะมากเลยอะ โอ้สะเทือนใจว่ะ ไม่เป็นไร ช่างมัน เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีครับเพราะเพชรเหลืออีกสี่พันเพชรนะ ตรงนี้เดี๋ยวไปดู deck ตัวอย่างที่จัดมาครับ อันนี้จะเป็น จอนไกลจัง deck อ่าอันนี้เป็น White Forest ก่อนแล้วกัน White Forest ครับ ที่ดูเหมือนว่าจะแพงครับ แต่พอเล่นจริงๆอ่ะ น่าจะถูกกว่าที่คิดนะ ถ้าเกิดแบบว่าไม่ผสมเซจูเรียครับ หรือมีเซจูเรียเก็บอยู่แล้วอ่ะ เพราะว่าตัว ยู อาร์ ครับ มันใช้แค่ตัวแม่มดตัวเล็กครับสามตัวนะ แล้วก็ตัว นี่จิ้งจอกครับ แค่ สอง ตัวนะ ส่วน Extra ครับ มันจะใช้แค่ ยู อาร์ ครับ แค่ตัวเดียวนะ กลายเป็นว่ารวมๆแล้ว ยู อาร์ มันใช้แค่ประมาณเท่าไหร่สาม ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบเท่านั้นครับ ที่เหลือก็เป็น option นะ ถ้าเกิดมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่อะไรแบบนี้ทำให้ deck มันค่อนข้างจะราคาถูกประมาณหนึ่ง แต่ว่านี้ไม่ใช่ list final นะ เดี๋ยวต้องรอ test อีกทีหนึ่ง แล้วก็ถัดมาครับเป็น Gimmick Puppet ครับ ไอ deck เนี่ย มันจะนี่คืออะไร ช่างมัน กลับกลายเป็นว่ามันจะสลับกับ deck White Forest ที่ดูเหมือนจะแพงแต่ว่าดันถูกครับ แต่ว่า deck เนี่ยครับดูเหมือนจะถูกนะ แต่ว่าแพงกว่าที่คิดครับ เพราะว่า extra deck อะแพงมากๆนะ main deck ก็จะมีเป็นไอตัวเด็กนี่สามตัวนะ แล้วก็เวท ไอ rank up ครับที่ไม่มีในสองเมื่อกี้ครับต้องไป craft เพิ่มนะอีกสองใบ ส่วนพวกตัว extra ครับมาใช้พวกเนี้ยไอเนี่ยต้องใช้นะ แล้วก็ที่บอกเมื่อกี้ครับใช้ สอง คู่นะ แล้วก็พวกตัวลิงครับทำให้ ยู อาร์ ที่ต้อง craft เพิ่มครับเยอะกว่าที่คิดเยอะประมาณหนึ่งเลยนะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวขาดเหลือเดี๋ยวค่อย craft เพิ่มทีหลังนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ